โยสวัสดีครับชาว Beach Buggy Racing ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคย Devił คางคกนั่นเองนะวันนี้ผมก็จะมาเนี่ยเล่น ด่านทั่วๆไปนะฮะ แล้วก็เปิดกล่องรายวันครับ เปิดกล่องลูกปั้น ก็ได้3เพชรก็ถือว่าดีนะครับ วันนี้ก็ทัวร์นาเมนต์ก็ reset นะครับผู้ชม reset ของทัวร์นาเมนต์ค่ำคืนที่ผ่านมาผมก็ได้ที่4นะ คือผมเล่นไม่กี่ตานะ คือผมเบื่อแล้ว ช่วงนี้ทัวร์นาเมนต์ก็ เล่นไม่จบแล้วผู้ชมมาประมาณ 4-5 ตาสัก10 ตาผมก็เบื่อแล้วนะฮะ ผมก็ไปเล่นอย่างอื่น ไปดู YouTube นะฮะ ก็ไปดูข่าวช่วงนี้ก็ติดข่าวนะผู้ชมนะ โอเคก็ซื้อของให้ครบเรียบร้อยนะผู้ชมของทุกชิ้นเห็นไหม บอกเลยเกมมันอัปเดต แก้การบั๊กนี่ก็ <coughs> สามารถซื้ออะไรพวกนี้ได้เยอะกว่าเดิม นะครับ เดี๋ยวก็มาเริ่มกันเลยวันนี้ก็จะมาเล่นเจ้าพายุทรายแล้วก็บีชบอร์ดนะ อันนี้ผมก็ยังรับของพวกนี้ไม่ได้นะผู้ชมนะ เพราะว่าผมอยู่ในโหมดออฟไลน์นะฮะ ไอผมซื้อไปเมื่อกี้เดี๋ยวมันก็จะรีเก่ารีกลับมาเหมือนเดิม แบบว่าต้องซื้อใหม่ เงินก็จะเข้าเงินก็จะมีเยอะกว่า ตอนนี้นะผู้ชมนะ ไปเริ่มกันเลยบีชบอร์ด อยู่ในโหมดออฟไลน์นะผู้ชม มาลุย อัตราเร่งเจ้าคันนี้น่าจะเยอะสุดแล้วมั้งนะฮะ ก็ถือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่เท่อยู่นะผู้ชมมา ตอน ตกน้ำเลย ตกน้ำก็ช็อตได้อยู่นะผู้ชมมา ถือว่า <coughs> คุ้มนะฮะ คุ้มอยู่ โอ้โห โดนขโมย ผบ.โนวาไปก่อนละ โอ้ เอาดิ มันไปโดนอะไรมาวะเนี่ยระเบิดเปล่าวะ ไปเลย ไปเลย นี่มาเล้งเลยครับ มาเทอร์โบมารอบนี้ อีกไม่นานผมก็จะเล่นเกม Mario Kart นะฮะ Mario Kart 8 Kart Ace นะผู้ชมนะ ก็เป็นเกม Mario แนวแบบว่าเล่นในอะไรนะ Nintendo Switch Lite อะ ผมจะอัดนะผู้ชมนะ อัดเล่นนะฮะ ถ่ายเอาไว้เล่น หวังว่าทุกคนจะชอบนะ ถ้าใครได้เล่นก็ มาเมนนะฮะ เดี๋ยวจะไล่อ่าน อยากจะรู้เหมือนกันว่าประสบการณ์เป็นยังไงบ้างกับเกม Mario Kart ถ้าท่านผู้ชม คนที่ผ่านมาดูแล้วได้เล่นเกมนั้นนะฮะ ผมก็อยากจะเล่นเหมือนกัน ไป ด่านนี้ครับผู้ชมก็ได้อยู่ด่านน้ำพุพวกนี้สวยนะฮะ ถ้าปรับ frame rate ในเกมอะไรให้มันดูแบบ สูงอ่ะบอกเลยโคตรจะสวยเลยต้นไม้พวกนี้จะมีเงาอะไรพวกนี้ถนนพวกนี้จะมีแบบว่ายังไงวะ จะดูแบบเหมือนน้ำแข็งจริงๆอ่ะมันก็ไม่เชิงขนาดนั้นนะ แต่รู้สึกว่ามันจะสวยขึ้นกว่าเดิมและทำให้เครื่องร้อนด้วย แบตลดอย่างไว ยิ่ง iOS นี่บอกเลยสุดยอดเลยฮะ สุดยอดปลักขิกนะฮะน้องๆโอ้โหโดนช้อนเลยเอาดิ ยูได้ไปสักที วาร์ปมาแต่ก็ได้อยู่ครับ เดี๋ยวลองใช้วิธีนี้ดิ รถไม่ถึงว่ะเฮ้ย โอเคขึ้นไหวอยู่นะเนี่ย โอเคสนุกอยู่ไอ้ โอ้ย รอบนี้วิ่งสไตล์แบบว่าตามใจฉันเลยไหมล่ะนะอาจจะขับไม่ดีนะก็ขออภัย วู้ ขอให้โดนกับดักรับรองเละแน่นอนติดบนอะไรนะ <coughs> บนกำแพงถ้ำอ่ะนะฮะ โอเคเรียบร้อยมาเทอร์โบกูมาแล้วจังหวะนี้ ulti ก็ไม่ได้ใช้เลยวะเนี่ย ulti ของอะไรนะบีสบอร์ดอ่ะ เดี๋ยวเปิด ulti เลยเปิด ulti เลยเปิด ulti เลยโดนกี่ตัววะ ไร้กาดจังเว้ยเฮ้ย นะฮะอาเจ๊ ไปเกมกำลังเดือดนะครับเอาดิเอาดิ ยิงดิรีโมทคอนโทรลอ่ะใช้ไม่ได้หรอกนะน้องจอย control จะเรียกว่ารีโมทมันไม่ใช่ว่ามันเป็นจอยนะจอยเกม นี่ ก็ทำได้ดีอยู่นะมอเตอร์ไซค์ผมเจ๋งนะผู้ชมผมแต่งมานะ สีดำก็เฟียวนะไอตัวนี้ไอเจ้าคันนี้ก็นะฮะอัตราเหยียบเร่งสูงนะเต็มหลอดเลย นะความเร็ว speed นี่ก็ อยู่ในระดับ3กลางๆนะอยู่ในระดับ3ก็ถามว่าดีไหมมันก็ดีอยู่นะแล้วก็การควบคุมนะครับ ดีอันดับ2อันดับ3ก็ speed <coughs> นะฮะต่ำสุดก็ <coughs> เกราะป้องกันพยายามอย่าชนต้นไม้นะความเร็วมันจะต่ำลงนะฮะเฮียผมพูดแม่งๆบางทีก็ไม่ซัดนะ เอาว่า ด่านนี้ก็บั๊กด้วยนะเมื่อตอนนั้นน่ะด่านนี้ก็บั๊กด้วย ขอขโมยด้วยของดีๆโอเคโอ้โห เฮ้ออุ้ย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 เกือบ น้องๆเกือบนะฮะเกือบจะโดนเมื่อกี้อะเฮียมาจังหวะนี้วอมาแล้ว เฮ้ย มองไม่ชัดเจนอ่ะน้องๆนะฮะ ถือว่าเป็นอะไรวะเนี่ยเฮ้ยกูขับถูกป่าวะเนี่ยถือว่าเป็นกับดักที่แบบว่า <coughs> ทำได้แสบจริงๆฮะ โกงไหมผมว่ามันก็ไม่ได้โกงนะ แต่รู้สึกว่า มันไม่เหมาะนะฮะตอนที่ช่วงเวลาตอนที่เราขับไปแล้วก็มีช่วงสิ่งกีดขวางเยอะแล้วมันบังเราอ่ะ นั่นแหละข้อเสียของมัน ข้อเสีย ที่เราจะต้องเจอ มาบีดนะฮะเสียงบีดนะฮะดนตรีฮะ ตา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 โอเคมา มา กดทีนะอันติของมันมันจะทำให้แบบว่าสิ่งรอบข้างแบบว่า พุงพังนะเด้งนะฮะกระดอนแตกพังถ้าเป็นแบบว่าคู่แข่งก็จะทำให้ รถคู่แข่ง ยกขึ้นนะลอยคาอากาศนะ เหมือนรถเต้นระบำอยู่บนอากาศอะไรประมาณนี้ มานัดสุดท้ายก็ด่านหอคอยปราสาทมังกรนะครับสนุกไว้ด่านนี้ เกมเนี้ยด่านเนี้ยไม่ใช่ว่าเกมเนี้ยนะฮะด่านนี้นะผู้ชมมาบอกเลยด่านเนี้ย ผมจดจำนะ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดกับด่านนี้ตอนที่อะไรนะผมขับ แบบว่าช่วงแบบว่า ใช้อะไรนะใช้ความเร็วอะสูงสุดอะผู้ชม ไปถึงตรงที่มังกรมันบินมาผู้ชมนะที่มังกรมันจะมานั่งตรงนั้น <laughs> นั่งตรงนั้นนะผู้ชมแล้วก็มันจะพ่นไฟใส่ ผมมาก่อนมังกรนะผู้ชมมันมีช่วงหนึ่งผมมาไวกว่ามังกรอะแม่ง เป็นอะไรที่แบบว่าน่าจดจำนะเว้ยเฮ้ยช่วงความรู้สึกนั้นอะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะเจอหรือเปล่า จะมาถึงผมแบบเปล่าแบบนี้หรือเปล่านะ โอเคได้กล่องปฐมพยาบาลสวยอันตีก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ยเปิดเล่นนะฮะทำลายป่าไม้ก็แล้วกัน มาหลุมดำ โอ้โอ้ไม่น่าทิ้งเลยกู มาเร็วเร็วเร็วเร่งเลยเร่งเลย ขออะไรก็ได้โอเคฮะกล่องปฐมพยาบาลเอ๊ะทำไมกล่องปฐมพยาบาลได้บ่อยจังวะ มา อะไรก็ได้อะไรก็ดีนะฮะ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะน้องๆโอเคเรียบร้อย นะครับ ก็ใช้ได้นะอันนี้น่าจะเป็น บอร์ดผู้เล่นนะผู้ชม โอเคในวันนี้ก็คงมีเท่านี้กับเจ้า BeatBot แล้วก็พายุทรายนะไปแปลมันบอกว่าพายุทรายก็เลยเรียกพายุทรายนะไม่เรียกศัพท์ภาษาอังกฤษของมันนะมันเรียกยากนะแค่นั้นเองเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ชาว Beach Buggy Racing